ผมออกเดินทางครั้งนี้ ก็คงจะรู้สึกพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากจังหวัดที่ผมกำลังจะไปเนี่ยครับ ก็คือจังหวัดบ้านเกิดของผมนั่นเองครับ ผมโตมากับจังหวัดสุรินทร์ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมและภาษาท้องถิ่นเท่าไหร่ แต่มาที่สุรินทร์ทุกครั้งก็ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นได้ อาจจะเป็นเพราะ สถานที่ผู้คนที่เราคุ้นเคย ทำให้เรารู้สึก อุ่นใจทุกครั้งที่ได้มา ก่อนจะเข้าบ้าน ผมได้แวะ มายัง วนอุทยานเขาสวาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมไม่ได้มา เกือบจะ ห้าหก ปีได้แล้ว ทางเข้ามายังเขาสวายนะครับ ฝุ่นกับดินก็จะเยอะหน่อย เนื่องจากว่าแถวๆนี้จะเป็นโรงโม่หินนะครับ ถ้าฝนตก แบบนี้อะทำให้แบบ ถนนลื่นได้เลยนะครับ การขับขี่ก็ควรระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ผมเดินทางมาถึงเขาสวาย ด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมมาวันธรรมดาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อ เขาสวาย เป็นสถานที่ที่ผมมา ถามว่าบ่อยไหมที่อยู่สุรินทร์ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นานๆมาที อันนี้ก็ไม่ได้มาเกือบ โอ้ เกือบ ห้าหก ปีได้แล้ว ทุกอย่างก็เงียบสงบเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่บน เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาแคะเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ไปดูบรรยากาศกันก่อน ตอนนี้ก็กำลัง เดินขึ้นเนาะ มันก็จะ แก่แล้วแบบเนี้ยเหนื่อย ยังขึ้นไปถึงไหนเลย <sighs> ระฆังพวกนี้นะครับเนี่ย เอ่อเนี่ยระฆัง มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ใบนะครับ แต่ละตัวนะครับถ้าเห็นก็จะเอ่อเขียนคำว่า พวกเอ่อ วัดต่างๆนะครับน่าจะเป็นวัดต่างๆเนาะ ที่จัดเอ่อบริจาคกันทำระฆังนี้แต่ละใบนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดแบบนี้ ไปเรื่อยๆ น้ำไม่ได้มา ร้านค้าไม่มีไม่ได้กินน้ำอีกแล้ว เหมือนตอนที่ไปลพบุรีเลย น้ำไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปเจอข้างบนดีกว่าเดินก่อน ถึงสักทีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถึงข้างบนแล้วนะครับก็จะเป็นลานพระพุทธรูปแบบนี้ จริงๆข้างบนจะมีผีเสื้อบินเต็มไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผม มาที่นี่แล้วเห็นผีเสื้อบินแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับผมไป
วนอุทยานแห่งชาติพนมสวายนะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือเขาสวายนั่นเองนะครับ พื้นที่ตั้งนะครับจะอยู่ที่ตำบลนาบัวนะครับผม ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ กินพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองพัน ไร่นะครับผม เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วยนะครับ เขาสวายจริงๆแล้วเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับที่ดับไปนานมากแล้วนะครับ จริงๆถ้าเราขึ้นมาบนยอดเขานะครับหลังพระพุทธรูป ถ้าเรามองไปทางทิศตะวันตกนะครับ เราจะเห็นเขาพนมรุ้งและเขากระโดงของจังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามองมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะเห็นเทือกเขาพนมดงรักและเขาพระวิหารนะครับ
ที่นี่นะครับก็เป็นที่ที่ดูพระอาทิตย์ตกได้นะ ไฮไลท์จริงๆไม่ได้อยู่ตรงลานนะครับแต่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมพาไป นี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะทางเดินไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมี คนมาเท่าไหร่ นี่นะครับ จุด ชม วิวพระอาทิตย์ตกที่เขาทราย นี่ครับ นี่ทางเดินลงประมาณนี้ เราไปกันดีกว่า เอ้ย ทางลงก็ไม่ยากนะครับ โอเค อึบอึบอึบ เอ๊ะนี่เลย ตอนนี้ก็มีป้ายเตือนนะ นี่ครับป้ายเตือนว่า อันตรายนะครับหน้าผาสูงชันก็ระวังลื่น เป็นไง ลมเย็น ที่นี่อ่ะมีที่กางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาแบบปักแคมป์นะครับ แต่ผมไม่ชัวร์ว่าต้องขออนุญาตใครก่อนหรือเปล่าครับลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านแถวๆบริเวณด้านหน้านะครับ ทางที่ผมเดินขึ้นมานั่นแหละแต่ดูบรรยากาศกัน นี่ฮะ ผมว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแล้วนะของจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเค ลมเย็นสบายครับ ฤดูฝนก็จะเขียวๆนิดหน่อย เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวเรา ได้เวลากลับบ้านแล้วพอจะเย็นแล้วครับเดี๋ยวเราต้องแวะเข้าไปบ้านดีกว่าไปนอนบ้านเป็นบ้านที่ผมอยู่เกิดอืมเขาเรียกว่าไง อยู่ตั้งแต่เด็กเนาะจนโตจนต้องแบบมีความจำเป็นต้องไปทำงานที่เมืองหลวงนะครับ ก็ได้กลับมาในรอบหนึ่งปีแล้ว ก็เลยแวะมานี่ก่อนแล้วกันก่อนเข้าบ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่า
ถ้าให้ผมเปรียบว่าบ้านเหมือนกับสิ่งของใดนะครับ สำหรับผมแล้วคงจะเหมือนที่ชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าเวลาเราเหนื่อยๆจากการทำงานนะครับท้อจากการทำงานแล้วเรากลับมาบ้านนะครับมาพักผ่อนอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับว่ามาเติมพลังงานให้เรานะครับในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ คิดว่าทุกคนนะครับที่คิดแบบผมเนาะ การที่เราเหนื่อยๆมาแล้วเรากลับมาบ้านนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังขึ้นมาได้จริงๆนะครับ บ้านของแต่ละคน ล้วนมี story ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แต่สุดท้ายแล้ว บ้านก็เป็นสถานที่ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้ ที่ทำให้เราเวลากลับมาบ้าน จะได้รับความอบอุ่นและความสบายใจเสมอ
แห้งแล้วขับผ่านอยู่ กูขับผ่านอยู่ต้องขับผ่านฝนตก ผมบ้านเกิดอยู่สุรินทร์อยู่แล้วไง
มาด้วยกันเลยเหรอ
เปล่าอันนี้เพื่อนอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
อ๋อเพื่อนอยู่สุรินทร์
ยอดยอด
ครับ